โย่สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันใน map Anime Rangers X นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ใน part นั่นเองนะครับนั่นก็คือโอซารางินั่นเองนะก่อนที่ไปดูคลิปกันแล้วก็ขออนุญาตขายของก่อนละกันนะ
ร้านKawip ช็อปมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกาบอกฟุตไอดีไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวก item ในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี Pass นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อ item เนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนนะครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
เอาล่ะนะครับซึ่งไอตัวละครใหม่ไอโอซารางิเนี่ยก็หาได้จาก pass เลยนะครับเป็น pass สายฟรีเนาะเออนะครับสายฟรีกับสายเติมสายเติมจะได้เป็นตัว shiny แทนนะครับนี่ตัว shiny ก็เป็นหน้าตานี้นะครับเหมือนจะใส่ชุดชุดสูทหรือ maid หรือ maid ไว้นะมองไม่ชัดเอาไว้ว่านะครับนี่อันนี้คือ shiny นะครับส่วนข้างบนเป็นตัวธรรมดาเนาะซึ่งผมเอาเป็นตัวธรรมดาก่อนละกันนะเพราะว่าเออผมไม่เติมนะคุณดูนะเออผมไม่เติม pass นะครับซึ่งถามว่าเติม pass ก็ก็ดีไหมก็ดีนะก็ได้ก็ได้ reroll ดูทรงก็น่าจะก็ก็น่าจะเยอะป่ะ reroll เนี่ยใช้ได้นะเนี่ย reroll ก็ใช้ได้อยู่นะเอาเป็นว่าใครเติมก็นะครับก็จัดเลยนะครับมีประมาณห้าสิบเลเวลนะครับผมนี่นะครับประมาณเลยห้าสิบเลเวลนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครมันก่อนแล้วกันว่าตัวละครมันทำอะไรได้มั่งนะครับผมโอเคอันนี้โอเคหาตัวละครมึงเนี่ยครับผมทำการไปลองแย่ๆดูแล้วก็ไปได้ buff นี้มาเป็น buff หินนะครับผมนะอ่า buff หินนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูว่า skill ติดตัวมันคืออะไรนะ skill ติดตัวก็คืออ่าเหมือนจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตีติดเลือดไหลนะครับนะตีติดเลือดไหลห้าแตกอะ <laughs> ไม่เข้าใจคืออะไรติดเลือดไหลอะเลือดออกมันเขียนว่าเลือดออกอะน่าจะเกี่ยวกับผู้เลือดไหลอะไรพวกนี้มาคุณดูอ่ะเดี๋ยวว่าช่างไปเดี๋ยวไปลองกันในเกมเลยละกันอ่ะเรามาดูตัวตัดกันก่อนละกันนะครับผมอันนี้ก็ยังปั้นได้แบบขำๆนะเพราะว่าตัวละครผมมองว่าก็เฉยๆนะอืมเฉยๆนะนอกจากคนอวยอ่ะเออ <laughs> เฉยๆนะโอเคมาซึ่งผมก็ทำการใส่นิ้วมานะครับเป็นเลือดนะนี่เลือดกับอ่าอะไรอะ damage skill นะครับผมเกือบลืมนะครับไม่เล่นนานแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนะอีกประมาณ สามพัน กุญแจก็เดี๋ยวผมรอเป็นตัวของตัวในตัวในประตูแล้วก็แบบพวก shadow ดีกว่านะนี่คือลงทุนไปอาจจะไม่น่า work เท่าไหร่นอกจากว่าเป็น main อวยทำได้แต่ว่าผมไม่ได้อวยไงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยละกันเนาะนะครับมันเป็นธาตุเดียวกับโกโจนะครับผมก็เลยเดี๋ยวเอาโกโจทิ้งไปเลยละกันนะครับ <laughs> นะครับโอเคมา แต่เรามาดู status ข้างในก่อนละกันนะเรื่องยังไม่ดูเลยอ่ะประมาณนี้นะครับผม นะครับ นี่ ก็ damage อยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับผมวิธีการอ่าวิ cooldown cooldown skill อ่ะสี่สิบนะครับแม่นยำเจ็ดสิบนะครับค่าวางหกร้อยเพราะเป็น buff หินนะครับ unit วางได้สามตัวนะครับผม cooldown ตีธรรมดาแหละยี่สิบวินะครับน่าใช่ไหมเอ๊ะก็ในมือทุกทีอันนี้มัน cooldown เสกเออ cooldown เสกอันนี้ cooldown ตีก็ว่ามันนานจังวะนี่อันนี้ cooldown ตี cooldown ตีสองจุดสองจุดเจ็ดครับอันนี้ cooldown เสกนะ นะ cooldown เสกผมยังไม่ทำ อ่าผมยังไม่ทำ hyper ultra เพราะว่า หิน ranger หมดนะอันนี้คือแบบ real ๆนะนะครับยังไม่ทำเลยลิ้นเออเพราะว่าหิน ranger หมดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเราไป ดูกันเลยแล้วกันนะครับผมมีประตูอยู่น่าจะอันหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราไปลองในประตูเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลืมใส่ของ <laughs> ใส่ของให้หนังกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเหงา เอาเป็นของโคโจแล้วกันนะครับ ไป เกมไม่มีเลยใช่ไหม ขโมยโคโจมานะครับไป ไปรอกันเลยแล้วกันต้อง stack ขึ้นมาประมาณนิดนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับ ไปไปไปกันเลยดีกว่าพูดมากแล้ว ประตู let's go ไปเลย มาดูกันว่าตัวละครตัวนี้มันจะ ตึงหรือเปล่าเออ มีการตีติดเลือดลงเลือดไหลแล้วด้วยนะครับนะ เหมือน beta แผ่นนี้โตเกียวกูเหมือนสมมติทุกตัวเลยเกือบเกือบทุกตัวเหมือนจะมี skill ติดเลือดไหลกันทุกตัวเลยนะอืมนะครับเหมือนจะมีนะเท่าที่ดูมานะโอเคมา เรามาลองดูกันเลยนะกันนะขออย่าปิดก่อนอย่าเสกเพิ่งเสกโอเคอ่ะ อันนี้เป็นร่างธรรมดานะเสกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเซเบอร์ไปแทนก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม นี่คือเบื้องต้นนะเรื่องหนึ่งนะครับเรามาอัพกันเลยแล้วกันนะ ขออย่าอัปเกรดผมจะไม่ไม่อัพทีละขั้นนะขี้เกียจเอาว่าเราอัพสุดไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าอัพสุดห้าขั้นนะครับอารมณ์เสกว่า status ประมาณเท่าไหร่นะ นี่ครับ ก็เลือดนะครับอยู่ที่สองหมื่นนะ damage อยู่ที่หมื่นเจ็ดนะครับ cooldown โจมตีเนี่ยสองจุดเก้านะครับ อ่า skill damage ที่หนึ่งแสนนะแล้วก็ cooldown skill จีสี่สิบระยะสิบเก้านะครับผม แล้วก็วิ่งสามสิบอ่าสามสิบตัวทุยสามจุดห้านะครับประมาณนี้อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เล่นเลยละกันนะครับผมไปเลย let's go you know จัดการมัน ฆ่ามันเลย เออลืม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 เปิดเอฟเฟกต์ skill เหงาเหงาเลยดิ โทษที อ่ะเปิดเอฟเฟกต์หน่อยละกันนะครับ นี่เลย เห็นนะ เปิดให้หมดเลยอย่าไปกลัว นี่นะโอเคมา อืม ก็ใช้ได้นะ โอ้ จัดการมันเลยน้อง ผมว่าตัวละครมันก็ ไม่รู้ดิ เฉยๆอ่ะ เออ ก็ยัง ก็ยังแบบเฉยๆอยู่อ่ะนะครับ แต่มันเป็นธาตุเดียวกับโกโจอ่ะ แต่ว่าคือตอนนี้มันเป็นปั๊บหินนะเนาะ เออ เดี๋ยวผมค่อยไปรีแล้วกันนะครับ ไปรีแล้วก็ทำเวลร้อยหรือเปล่าไม่รู้ ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าโกโจมันก็ยัง โกโจมันปรับมาก็ ก็ยังเป็นตัวกระโปงอยู่ดีนะผมว่านะ เออ มัน มันก็ ก็ยังเป็นตัวกระโปงอยู่ดีนะโกโจต่อให้ปรับมาก็ตามนะ เอาจบเลยโอเคครับ <laughs> นะ มันเป็นธาตุเดียวโกโจด้วยไง เออ อาจจะมาใช้แทนเพราะผมก็ ถ้ามองตามตัวละครผมชอบกับโกโจอีกนะ <laughs> โกโจไม่เป็นตัวกระโปงอะแต่ว่าโกโจเป็นบัฟหัวใจไงคุณดู ก็เลยเดี๋ยวใช้โกโจไปก่อนแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูไว้เจอกันคลิปหน้าขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย